สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างสเปอร์นะครับปะทะกับอาร์เซนอลนะครับ เตะกันคืนนี้นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผม นัดนี้นะครับสเปอร์นะครับจะได้ลูคัสมูล่ากลับมาเป็นตัวเลือก แต่ยังไม่น่าได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ เพราะว่า สาม แนวรุก อย่างซอนฮวงมินและเฮลี่เคนแล้วก็สเตเวนเบิร์กไว้นะครับ ก็จะได้ลงตามสูตรแน่นอนแล้วครับ ส่วนอื่นๆนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ชุดใหญ่ใส่ไม่ยั้งแน่นอนแล้วครับ มาดูอาร์เซนอลมานะครับ แข้งเจ็บเพียบนะครับ แล้วก็เป็นตัวหลัก สามถึงสี่ รายด้วยกันทั้งเบนเลโน่นะครับ ปาโปมารีแล้วก็ลูคัสเตเลล่านะครับ บวกกับกาเบรียลมาติเนลีสนะครับ การจัดทีมคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ แนวรุกอย่างโอบาเมยองเปเป้แล้วก็อเล็กซองลากาเซตนะครับ พร้อมเป็น สามประสานในระบบ สาม สี่ สาม แล้วครับ ผมมองว่านัดนี้นะครับ ถึงคราวซวยของสเปอร์จริงๆแล้วครับ ที่มาเจอกับปืนใหญ่ตอนนี้นะครับ ผลงานสวนทางกันเยอะนะครับ เจ้าบ้านสเปอร์นั้นเกมรุกไม่หลากหลายนะครับ ยิงประตูได้น้อยนะครับ สร้างโอกาสได้น้อยนะครับ ต่างกับอาร์เซนอลนะครับผมของอาร์เตต้านะครับ ที่เริ่มเป็นทรงนะครับ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ มีลูกทะลุทะลวงให้เห็นหลายครั้งนะครับ มองดูแล้วนะครับ ปืนใหญ่ถือไพ่เหนือกว่าในไฟต์นี้แน่นอนนะครับ ราคาเลือกแบบนี้นะครับ อย่าคิดมากครับ อยู่เสมอปืนไม่มีเสียแน่นอนแล้วครับ เอาละครับ ฟันธงครับ อยู่อาร์เซนอลช้อนชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง